สวัสดีครับทุกคน วันนี้เปิดตัวด้วยบรรยากาศที่แปลกๆหน่อยครับ เพราะว่าวันนี้พวกเรามาอยู่กันที่ เมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นครับ คือหลังจากที่ เราปิดประเทศมานานแล้วตอนนี้ช่วงนี้ ญี่ปุ่นเขาปิดประเทศแล้วก็เขาเปิดประเทศแล้วนี้ผมมีโอกาส นะครับ ก็เลยพากันมาสองคนกับแฟน วันนี้จะมาเที่ยวที่ ฟุกุโอกะนะครับประเทศญี่ปุ่นก็ใช้เวลา 5 วัน 4 คืนที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามรับชมรีวิวต่อได้เลยนะครับ เบรกน้อยเบรกน้อย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะ วันนี้วันที่ 13 13 November ครับ เดี๋ยวเราวันนี้สองคนเรา จะ พากันไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับวันนี้ญี่ปุ่นไป flight TG 648ครับ
คุณไม่เป็นเหรอไปฟุกุโอกะ
ฟุกุโอกะใช่ใช่ นะ ก็ตอนนี้เดินเข้าไปใน บริเวณด้านในแล้วนะครับ หลังจากผ่านตม.มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไป สำรวจที่ gate นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราถึงสนามบินฟุกุโอกะผ่านแล้วก็ออกผ่าน custom ผ่าน immigration ผ่านอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ก็ ต้องไปซื้อ ซันคิวพาสครับ ใช้เดินทางวันนี้ แล้วจะเข้าเมืองกันโอเคนะครับ เป็นไงครับคุณจิ๊ก ออกมาจากสถานีฮากาตะแล้วก็ จากสนามบินมาต่อนู่นต่อนี่แล้วก็ไปดูเรื่องรถ เสร็จแล้วก็ จะไปที่โรงแรมแล้ว ตอนนี้มาต่อรถไฟใต้ดิน เพื่อไปโรงแรมนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่ที่พักนะครับ บรรยากาศฝนตกเลยตอนนี้นะ นี่ครับที่พักของเรานะครับ ที่พักของเราใน 4 วันนี้นะครับ New Gaia Hotel ครับ ไปเดี๋ยวไปเที่ยวต่อครับ
เราไปไหนเห็นมันอยู่ไหน
เดี๋ยวจะนั่งรถ subway ไปลงที่ohoripark นะครับ นั่งรออยู่สักพักหนึ่งที่ ตรงนี้คือสวนohoripark นะครับ อยู่กลางเมืองไม่ไกลจากฟุกุโอกะมากนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ เย็น สบายถึงเกินไป <laughs> บรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนเย็นก็มีคนมาใช้บริการเยอะ เป็นแหล่งพักผ่อนที่ดีมากเลยนะ ไอ้ย่านี่คือใครทำอะไรอยู่ <laughs>
ระวังตกน้ำนะ
สวนใหญ่และมีคนจูง หมามาเดินเล่นกันเยอะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตรงสะพานตรงนี้สวยดีนะครับ ไป โอ้ดีดีดี
นี่ค่ะ
บรรยากาศเป็นไง
เอ้า ใส่มาทำไมเนี่ย ดี ยายได้
เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปถึงตรงศาลาแดงสะพานแดงตรงนั้นนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ของเขาครับ
เห็นปลาจัง
ตรงนี้ก็เป็นศาลจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ohoripark
เป็ดเยอะจัง เป็ดสวยด้วย
เนี่ยเขาตรงนี้เขาลงดูพระอาทิตย์ตกกันตรง
ลองไปดูเป็ดเป็ดสวยเป็ดหัวเขียว
ช่วงนี้ อากาศเย็นมากเนาะ รวมทัวร์วันนี้ที่ กลับออกมาจากohoripark แล้วครับก็นั่งรถไฟมา 2-3 station นะ มาเดินแถวย่าน บนถนนคนเดินที่เรียกว่า
เข้ามาค่ะ
คาปาตะ
ข้างบนมีป้ายค่ะ
ไฟ
ยามค่ำคืน
ตอนนี้อยู่ตรงcanalcity นะครับ บรรยากาศตอนค่ำหน่อย นะครับตรงนี้ก็คือสถานีฮากาตะนะครับสถานีใหญ่ฮากาตะเอาที่ลองว้าวซะหน่อย
มีคนเยอะจังเลย
ฝนตกปล่อยๆสวยมาก สถานีฮากาตะนะครับตรง center ตรงนี้
เขาเข้าแถวถ่ายตรงเนี้ยมีรูปเขาด้วย
เดี๋ยว
เนี่ยเข้าแถวถ่ายตรงเนี้ยเห็นป่ะเขายืนถ่ายแล้วเขาเห็นเราเนี่ย
ไป อ๋อต้องเข้าแถวตรงนู้น เข้าแถวถ่ายรูป ตอนนี้เดี๋ยวเข้าแถวถ่ายรูปเขานะครับ โอ้โห
ถ่ายหน้า JR ป้าย JR ป่ะ
ยาวนะครับ
จากนี้กลับที่พักขอนอนเอาแรงสักหน่อยนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ